แบบว่า
คนไทยแบบรับมือกันเก่งนะอันนี้พูดถึงคนไทยนะไม่ได้พูดถึงรัฐบาลต้องขอโทษป้าอนุทินด้วยนะครับ
อืม ตามนั้นแหละ
แต่ลุกไหมฮะ
อะไรวะวัฟเฟิลวิปที่กูชอบไปกินตรงแถววัดลาดพร้าวก็ปิด
ปิดเหรอ
เอาเราปิดเหรอ
หายไปแล้ว
เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
เอ้า
ใช่
แล้วมึงไม่บอกก่อน
เฮ้ย สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับพวกเราลองคุยดิ
ะ
Podcast อีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่กับผมเจแปนครับ
ทรายค่ะ
พัตเตอร์คนดีคนเดิมครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้กัน
ช่วงนี้หรอ
ช่วงนี้ก็ ถ้าเอาเอาตามที่เราอัดวันนี้นะวันนี้เราอัดกันวันไหนนะ
เบื่อเบื่อนะ อ่าเอาวันนี้
วันที่เท่าไหร่วันนี้
วันนี้อ๋อ อ่ะวันที่สิบสี่
สิบสี่ก็เมื่อวานจริงๆมันมีข่าวที่โด่งดังมากในประเทศไทยตอนนี้
อ่ะก็เกี่ยวกับโควิดเนอะว่าจะมาระลอกสองหรือเปล่าอะไรยังไง
เกี่ยวกับ ว่าโควิดใช่ ใช่ ก็คิดว่าไงถ้ามาแล้วรอบสอง
มาแล้วรอบสองสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆนะคือกูต้องเบื่อกว่าเดิม
อ่า
คือตอนรอบแรกแบบ
เออ
มันเหมือนแบบใช้โควต้าความเบื่อไปจนกูหมดแล้วอะ
อ่ะฮะ
แล้วเพราะว่ารอบสองเราก็แบบพอเขาแบบคลายคลายล็อกดาวน์ใช่ไหม ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะเราก็ทำงานทำงานทำงานยังไม่ได้แบบ ทำอะไรแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเลยคนอื่นเขาอาจจะไปแล้วแต่พวกเราอะยังไม่ได้ไปเลยแล้ว
เออ เออ
อ้าวกำลังจะล็อกดาวน์อีกแล้ว
เออ
คือกูก็ต้องแบบเบื่อเอ๊ะยังไง
เพราะว่าคุณป้าอนุทินก็ออกข่าวมาแล้วว่าแบบเตรียมพร้อมถ้ามีแล้วรอบสองก็เตรียมล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่ง
ใช่ ใช
อืม่
ซึ่งถ้าล็อกดาวน์ครั้งนี้ก็คือ จากครั้งที่แล้วก็คือแบบ work from home ก็คือยังมีงานทำงานที่บ้าน
อืม
ครั้งนี้อาจจะแบบไม่มีบ้านอยู่แล้วก็ได้
ไม่ ไม่มีบ้านแล้ว
<laughs> ทั้งงานไม่มีบ้านก็ไม่มี
บ้านก็ไม่มี
เออ
เออไปนอนใต้ซุ้มเอาเนอะ
แล้วพัตเตอร์อะ
เออ
พัตเตอร์เหรอก็เรื่อย
อะไรคือเรื่อยๆอ่ะ
ๆเรื่อยๆคือก็อยู่แต่บ้านแล้วก็มีไปถ่ายงานแล้วก็แบบออกไปเที่ยวนิดๆหน่อย
ถ้าเกิดล็อกดาวน์อีกอะสบายใจไง
ๆถ้าล็อกดาวน์อีกก็คงขาดใจเบา
เพราะ
เพราะ
ๆเพราะก็จะไม่ได้เที่ยว
<laughs> ก็คือ
คือคุณพัตเตอร์เขาจะไม่ได้หมายถึงว่าเที่ยวแบบแบบนั้น
แต่แบบ ตรงล็อกดาวน์อ่ะคือสำหรับตัวเราก็คือไม่ชอบอยู่อย่างเดียวคือตรงเคอร์ฟิวเว้ย
ทำไมอ่ะ
ต้องกลับบ้านก่อนสี่ทุ่มเหรอ
เออมันต้องมานั่งพะวงว่าแบบแล้วห้างก็ปิดเร็วอะไรอย่างนี้ไง
ไม่หรอกที่พะวงเพราะว่าร้านเหล้าปิดเท่านั้นแหละ <laughs> สี่ทุ่มอะไรเงี้ย
ไม่ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่หมายถึงว่าสี่ทุ่ม
เออ และเรื่องใหญ่ที่สุดด้วยเรื่องนั้นอะ
เออ <laughs> จริง
ร้านอาหงร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยอย่างปกติไปเดินห้างใช่ไหมไปกินข้าวเย็นกับพ่อประจำเนี่ยปกติพ่อก็ทำกิจการก็จะปิดร้านทุ่มหนึ่งอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดมันมีเคอร์ฟิวอ่ะคือแบบ
อ๋อรายได้หลังจากหนึ่งทุ่มอะไรอย่างงี้
อ่ะ ไม่ใช่แบบเวลาห้างไงเขาก็จะรับออเดอร์สุดท้าย
อ๋อแบบ
อ่าอ่า
ประมาณทุ่ม
อืม
อ่า
ครึ่งสองทุ่มแล้วเราก็จะปิดร้านไปกินข้าวไม่ทันแล้วเราก็
อ๋อ
เพราะว่านางไม่ได้
จะไม่มีอะไร
อ๋อ
กิน
home cooking ไง
อ่า
เออนั่นก็คือเป็นเรื่องเซ็งของเรา
ก็เป็นปัญหา
อืม
ก็ถือว่าโควิดรอบแรกจริงๆรอบแรกมันก็ส่งผลต่อใครหลายคนมากๆในประเทศจริงๆทั่ว
อืม
ทั่วโลกแหละอืม
โลกแหละ เออรวมถึงพวกเราสามคนด้วย
อืมอืมอืม
อ่ะฮะ
ก็ก่อนที่มันจะเกิดระลอกสองซึ่งไม่รู้ว่าตอนปล่อยมันจะเกิดหรือยังนะ เราจะมาพูดก่อนว่ารอบแรกมันส่งผลอะไรกับพวกเราบ้าง
อืม อ่ะฮะ
เอาที่ใครก่อนพัตเตอร์ก่อนแล้วกัน
รอบแรกส่งผลยังไงกับเราเหรอ ก็อย่างที่เล่าไปนั่นแหละเรื่องแบบว่ามื้อเย็นของเรามันเป็นมื้อสำคัญที่สุดในบ้านเพราะว่าจะเป็นมื้อที่ต้องออกไปกินข้าวนอกบ้านกับ
อ่า
daddy
อ่าฮะ
นั่นก็เป็นมื้อที่แบบว่าต้องออกไปหาข้าวกินใช่ไหมแต่พอเวลามันปิดเร็วปุ๊บอ่ะมันก็ทำให้เราไม่รู้จะกินอะไรเป็นปัญหาโลกแตกหนักเข้าไปใหญ่ว่าจะ
อ่า
อืม
กินอะไรอีดีทีนี้
อ่าฮะ
แต่ว่า daddy ชอบมากเคอร์ฟิว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า daddy เกลียดเด็กแว้น
อ๋อ มันก็จะไม่มีปัญหาเด็กแว้นเลย
เด็กแว้นเด็กแว้นก็จะไม่มี
เพราะว่ากลับบ้านกันหมดหลังเคอร์ฟิว
ไม่มีบ้างจะลดลงแต่ถามว่ายังมีไหมก็แปลกใจว่าทำไมยังมีอยู่
อ่าฮะ อ่าแต่ก็มีน้อยลง
มันก็ยังมีมันก็มีน้อยลงแต่ว่าเสียงมันก็จะแปล่นเข้ามาแบบชัดเจนจากปกติมีเอออะไรอย่างนั้น
อ่า แงวแงวบ้างเนี่ย อ่า มันมีอะไรไหม
ก็สะทบสะเทือนอะไรกับเราอีกหรอ เวลาออกนอกบ้านอะไรอย่างนี้
เหงาแหละมึงอะ
เออ
ประเด็นหลักเลยอะ
ใช่แหละเพราะว่ารอบที่แล้วเพื่อนก็คือกระจัดกระจายไปทั่วประเทศนะ
ก็เหงาแหละ กระจัดกระจายก็คือไม่ได้เที่ยว <laughs> ไม่ได้เที่ยวเหงามาก
ไม่มีใครอยู่กรุงเทพสักคนตอนนั้น เออ
เออ
แล้วก็ร้านเหล้าก็ไม่เปิดใช่ไหม
ร้านเหล้าก็ปิด
อันนี้คือปัญหาหลักของพัตเตอร์แหละ
บัตเตอร์คือเหงาค่ะเอ
เออ
เค เอ เหงา
ก็ด้วย
เหงาแล้วก็ร้านเหล้าไม่เปิดก็คือไม่ได้เมา
ใช่ แต่ว่ารายได้ของพ่อก็คือลดลงไปบ้าง
อืมเศรษฐกิจนะ
อืมแต่ก็ยังโชคดีเพราะว่าไม่เหมือนเศรษฐกิจเอ้ยไม่เหมือนกับธุรกิจอื่นเพราะว่าพอดีที่บ้านเขาไม่ต้องจ่ายค่าเช่าไง
อืม
อ๋อ
ธุรกิจที่ไม่ต้องจ่ายค่าเช่ามันก็ยังพอ
ลดฟิกคอร์สเนาะ
อ่า
อยู่รอดได้แต่หลายที่ที่เขายังต้องจ่ายค่าเช่าอยู่อะอย่างร้านตัดผมที่เราตัดกันประจำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็น่วม
อ่า
เพราะว่าสามเดือนก็คือว่าเขาเจ้าของตึกเขาไม่ลดค่าเช่าให้ก็จ่ายไปเป็นแสนก็คือ
อืม
แบบว่ารายได้ไม่มี
แพงอยู่นะ
รายได้ไม่มีแต่ต้องจ่ายเงินตรงนั้นไปรัฐบาลช่วยได้มากสุดก็คือแค่สามพันหรือห้าพันนะ
เข้า อืมอืม
ห้าพันมะ
โอ้โห
ห้าพัน
ห้าพัน
ไม่รู้อะ
เออได้ห้าพันต่อเดือน
ซึ่งไม่ได้ทุกคนด้วยรู้สึก
กับ ใช่กับที่บ้านอีกธุรกิจนึงก็คือว่าป้าป้าเนี่ยขายของอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรอันเนี้ยปิดแบบปิดจริงจังเลย
อ่า โหรายได้ก็คือไม่มีเลย
รายได้คือไม่มีเลยสามเดือนนั้นคือปกติแค่ขายอะเสาร์อาทิตย์เองและเนี่ยคือสามเดือนก็คือหายไปหมดค่าเช่าก็ยังต้องจ่าย
สามเดือนหูก็ เยอะมากเลยนะ อ่า อืมก็
เออ
ถือว่าแบบคนทำธุรกิจนะ
ไม่แต่อันเนี้ยคือต่อให้มันเปิดแล้วใช่ไหมแต่เขายังไม่ได้เปิดให้ต่างประเทศเข้ามาได้เราไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รายได้มันก็ยังคงไม่มี
เพราะว่า target เธอ
อย่างนั้น
อืม
คือต่างชาติใช่ไหม
เออใช่คือต่างชาติขายของฝากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อืมมันก็ยังเป็นผลกระทบอยู่
อันนี้ก็เป็นผลกระทบด้านธุรกิจเกี่ยวกับเศรษฐกิจต่างๆของประเทศ
ใช่ อ่าฮะ
จริงๆของเราก็มีของเราเป็นปัญหาหลักของเราก็คือ
ที่แค้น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 
แค้นมากคือแบบแค้นโควิดแบบสาปแช่งต้นกำเนิดโควิดมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือ ทำให้เราอดได้ไปอเมริกา
เรียกกันเรื่องได้ปะ
ดูเสื้อเราเนี่ยดูเสื้อเราเห็นไหมเราใส่เสื้ออะไรมามองเห็นไหมนี่ซูมเข้าไปเสื้อ เราต้องการให้รู้ว่านี่คือมิกกี้เมาส์คือจริงๆอ่ะเราได้ไปสอบสัมภาษณ์ที่จะไป
อ่า
work ที่ดิสนีย์ดิสนีย์เวิลด์ออร์แลนโดฟลอริดาก็คือต้องไปปีนี้ตอนตั้งแต่ไปตั้งแต่พฤษภา
อืมหือ
จริงๆถ้าไม่มีโควิดป่านนี้เราก็คงแบบเดินเล่นอยู่ในดิสนีย์เวิลด์แบบทัก Hello อลาดินอะไรอย่างงี้อยู่
ทุกคนก็อาจจะเห็นคอนเทนต์ที่เป็นเรื่องแบบอยู่ที่อเมริกาดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างนี้
เออใช่ ทุกคนคงจะได้เห็นว่าดิสนีย์เวิลด์มันมีอะไรบ้างใน
เออ
การทำงานเป็นยังไง
อเมริกามีอะไรบ้าง
อืมรายดง
เออ
ไปเป็น lifeguard เออ
รายได้
ก็คงแบบมีชีวิตที่สุขสันต์สุขสุขสบายไหมไม่รู้แต่มันก็คงแบบมันคือเออมันเป็นประสบการณ์ที่ครั้งสุดท้ายในชีวิตของเด็กมหาลัยที่ต้องแบบต้องไป
สนุกสนาน
work ที่อเมริกา
อ่า
เพราะว่าชีไม่ได้ไปมาตั้งแต่ปีหนึ่งไง
ใช่
ใช่
อืม
ก็คือแบบเพิ่งมารู้ว่าแบบมันมีโครงการอะไรอย่างงี้เพราะทรายมาแนะนำมาว่าเออมีโครงการนี้อยู่ลองสมัครไหมอะไรอย่างงี้ก็ปรากฏไปสมัครสอบสัมภาษณ์คือเป็นคนที่กระจอกภาษาอังกฤษมากๆไงแล้วก็รู้สึกว่าการสอบครั้งนี้เป็นการสอบที่แบบฟลุกมากที่ผ่านได้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ไปวะสรุปก็คือบงโควิด
เออ จำได้เลยต้องพามันไปไหว้เจ้าหลายสำนักมาก
เออ
แล้วก็เนี่ยแบบ
ขอให้มันสอบผ่าน
แบบมันอยากไปมากขนาดตอนนั้นโควิดมันมันมีแล้วอะแล้วกูบอกว่าแปนมึงต้องไม่ได้ไปแน่เลยเพราะว่าแบบคืออเมริกามันติดหนักอะทุกคนแปนก็ยังแบบพูดทุกวันว่า
เออ อืม
ถ้าเขาให้ไปได้เราไปนะถ้าให้เขาให้เราไปได้ไปนะแล้วกูก็แบบ
เออ
มึงแต่มันอันตรายนะแบบมึงจะกินข้าวยังไงแบบวอลมาร์ทก็ปิดหรืออะไรเงี้ยมันก็บอกแต่ถ้าไปได้เราไปอะแต่ปรากฏมึงไปไม่ได้ไงแปนเพราะดิสนีย์เขาปิด
เออ ใช่แล้วเขาแบบเขาส่งจดหมายมาแบบยกเลิกนะอะไรอย่างนี้ก็คือบงก็คือจบแล้วชีวิตเด็กมหาลัย
เรื่องน่าเศร้าของของคุณน้อง
เออ
คงเศร้ามากจริงแหละแบบ
เศร้ามาก
เออ
อืม
มันเป็นปัญหาแบบใหญ่ก็คือแค้นอันนี้ก็คือแค้นโควิดก่อนซึ่งต้นต้นกำเนิดก็คือไม่รู้ว่ามาจากไหน
อืมมีแค้นอีกรอบนึงด้วยไหม
บางที มีจริงๆมีหลายรอบก็คือแค้นแต่ที่แค้นที่สุดคือดิสนีย์คือแบบทุกวันนี้ยังแค้นอยู่แล้วแบบอดไปเลยยังภาวนาให้แบบเออยังมีแบบเขาเรียกอะไรเหมือนกับฝันกลางวันนะว่าเผื่อปีหน้ามันจะดีขึ้นแล้วเขาอาจจะแบบเออลองกลับไปไหมอะไรอย่างนี้แต่เท่าที่ดูก็คือเหมือนกับไม่น่าจะดีขึ้นหรอกปีหน้า
อืม เออ
ยังไม่ถึงอ่ะเนาะปีหน้านอกจากแบบปีถัดไปนู่นอาจจะพอมีหวังหน่อยแต่ปีหน้า
อาจจะสัก เออ
อืม
แต่สำหรับการไปดิสนีย์ก็คงไม่มีหวังแล้วแหละ
อืม
อืม
นี่เสียงอะไรคะ
แล้วก็มัน
แล้วนี่ก็เรียนจบแล้วนี่
ใช่ก็คือจบแล้วก็คือเขาไม่ให้เข้าแล้วไปวีซ่า
อืม
เออ
อะไรก็ไม่ได้แล้ว
ใช่มันคนละวีซ่ากันถ้าเกิดแบบโครงการนั้นมันต้องเป็น เจ วัน ไงแต่ว่านี่เรียนจบแล้วก็ใช้เจ วัน ไม่ได้
อืม
สมัครเรียนใหม่ไหมไปเป็นเฟรชชี่
อุ๊ยถ้าสมัครเรียนใหม่แล้วเขาให้ไปก็เอานะ
คือมันเคยพูดด้วยซ้ำว่ามันไม่ไม่ต้องเรียนจบก่อนก็ได้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดจะได้ไปดิสนีย์อ่ะคือมันอยากไปขนาดนั้นอ่ะ
เออ เคยเคยเคยคุยกับที่บ้านว่าแบบจริงๆถ้าสมมติปีหน้าแล้วสมมติมันหายแล้วดิสนีย์แบบเปิดรับสมัครใหม่เนี่ยจริงๆไม่ต้องการจบปีนี้ก็ได้นะคือสามารถจบปีหน้าได้เพื่อจะไปสมัครดิสนีย์
จริงๆเออไม่ต้องลงเรียนที่อะไรเลยแต่จบปีหน้าได้เพราะจะไป
เออ
มันเปรี้ยวจริงๆ
ดิสนีย์
คือ
ครับ
อยากได้
ยอม
เจ วัน ไง
แต่ทำไมปีหน้าจะหายจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> เออ เจอก็ไม่มี ก็คืออย่างฮ่องกงดิสนีย์แลนด์จริงๆเพิ่งเปิดนะฮ่องกงดิสนีย์แลนด์รู้สึกว่าจะประกาศปิดอีกแล้ว
อืม
อ่า
หรือว่าที่ไหนสักที่เนี่ยในโลกเนี่ยของดิสนีย์คือแบบเปิดอยู่ไม่กี่วันแล้วก็ประกาศปิดอีกแล้ว
ญี่ปุ่นหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าฮ่องกงแถบเอเชียจะไม่ได้ว่าประเทศไหนรู้สึกว่าเปิดแป๊บเดียวแล้วก็ประกาศหยุดแบบไม่มีกำหนดอีกแล้ว
อืมอืมอืม
อืม
โคตรเศร้าเลย
อ่ะแล้วต่อไปของคุณทราย
อืม จะแบ่งเป็นแบบสอง part ใหญ่ๆ part แรกก็คือว่าเกือบจะได้ไปแบบแผนเที่ยวทุกคนเข้าใจไหมแบบแผนเที่ยวที่แบบว่า
อ่าฮะ
หนึ่งญี่ปุ่นกับเรียนดำน้ำคือเราอะ plan ไว้สองอย่างนี้ตอนละลอกแรกมาเราอันจองตั๋วไปญี่ปุ่น ไว้แล้วไปถ่ายงานแต่
อือฮึ
ปุ๊บโควิดมา ก็ต้องแบบเลื่อนตั๋วเครื่องบินอะไรแบบนี้
อ่า
ก็แบบโหญี่ปุ่นแม่งกำลังจะได้ไปญี่ปุ่นต้องมาเลื่อนแล้วแบบเป็นฤดูซากุระแบบ
เออช่วงเมษาตอนนั้น
เออได้ตั๋วถูกพอดีปุ๊บ ฝันกลางวันกูดับอีกแล้ว อ่ะกูเดินทางออกนอกต่างประเทศไม่ได้
แต่เงินค่าตั๋วคือจ่ายไปเรียบร้อย
จ่ายไปเรียบร้อยหมดแล้ว
อ่า
ทุกอย่างมีการเกิดขึ้นไปแล้วปุ๊บ
อ่าฮะ
อืม
ช่างมันแม่งไปต่างประเทศไม่ได้กูจองไปเรียนดำน้ำแล้วกัน
อ่า อ่าเอาใกล้ๆบ้านเราก่อน
ใกล้ๆบ้านในไทยมันก็ไม่
เอ้ยแต่ตอนที่จองเรียนดำน้ำนี่คือตอนนั้นมีโควิดยังนะ
มีแล้วแต่ว่ามันยังแบบว่า
ไม่แรงมากใช่ไหม
คือคุณป้าอนุทินน่ะได้พูดว่าแบบประเทศไทยไม่เป็นไรหรอกแบบนี้ไง
อ๋อมันเป็นแค่ไข้หวัดธรรมด
ประเทศไทยเออ
เออเป็นไข้หวัด
า
เออ
ธรรมดาแบบประเทศไทยคนไทยอย่าตื่นตระหนกสิแบบนี้ไง
เออก็พ่อพูดมาเนอะ
ก็พ่อพูดมากูเป็นลูกสาวกูต้องเชื่อ
อ่า
กูต้องเชื่อป้าแล้วกูก็แบบโอเคงั้น
เออ เคกับป้า
โอเคกับป้าแบบ นู่นนี่นู่นนี่อ่ะเรียนดำน้ำหมื่นหนึ่งต้อง
อืม
อืม
จองตั๋วไอ้ต้องต้อง booking ไปก่อนสองพันอ่ะก็จะเพื่อจะไปกับเพื่อนสองคนก็
อ่าฮะ
book ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ
อ่า
บงไม่ได้ไปแล้วคือเพื่อนทำงานเป็นแบบวิศวกรเขาไม่ได้แบบมีเวลาว่างแบบ
อ่า
เออ
ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนั้นจะไปตอนสงกรานต์ไงแล้วไหนวันว่างกูอีกก็ไม่มีก็ไม่รู้ว่า
อืมอืม
เงินที่จ่ายไปจะได้ไปอีกไหมหรือว่าแบบกูจะมีโอกาสเห็นฉลามวาฬตอนพศไหน
แต่ไม่แน่นะถ้าเกิดว่าเขายังเป็นอย่างนี้อยู่ฉลามวาฬอาจจะกลับมาก็ได้นะ
ไม่คือมันไม่เห็นอยู่แล้วที่พบไปที่เกาะเต่าไงแต่ว่าแบบ กูขอให้ได้ไปก่อนได้ไหมตอนเนี้ย เออกูขอให้ได้ไปก่อน
เออ
แบบได้ไหมให้ให้พี่ได้ไหม
ที่ได้ไหม
ให้พี่ได้ไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องแบบกลับไปอยู่หาดใหญ่
อืม เมืองที่เรารัก
ปัญหา ปัญหาใหญ่ที่สุดของการอยู่หาดใหญ่ของกูเลยนะก็คือคิดถึงบอนชอน
เออจริงจริงนี่เราไปอยู่ทุ่งสงไง
คือหาดใหญ่มันไม่มีบอนชอนแล้วแบบปกติอะกินบอนชอนเป็นกิจวัตรประจำวันแก๊งเราโดยเฉพาะสายกับแฟนแบบ
เออเออ
มึงตื่นเช้ามาลืมตามึงสั่งบอนชอนกันไหม แต่พอกลับไปหาดใหญ่ คิดถึงบอนชอนมากทำไงทำไงเครื่องบินก็ไม่มีคือถ้าเกิดมีเครื่องบินมีแบบขนส่งที่เป็นเครื่องบินกูคงสั่งไปแล้วอะ
เออ
มันเกินเบอร์มาก
ก็หนูรักของหนูคุณแม่
แต่นี่แบบยังมีความโชคดีคือกลับไปอยู่ทุ่งสงใช่ไหมแล้ว พี่ชายต้องมาเรียนที่กรุงเทพเหมือนกับต้องมาส่งโปรเจกต์อะไรอย่างนี้พ่อก็เลยต้องขับรถจากทุ่งสงก็คือนครศรีธรรมราชมากรุงเทพแล้วขากลับก็คือฝากพ่อซื้อบอนชอนจากกรุงเทพไปลงทุ่งสงนั่นแหละ
อ่ะ
อืมดูมึงว่าใครเกินเบอร์กว่าอันนี้ขับรถ
ก็แบบมีความได้กิน
สิบชั่วโมงนะนั่งสิบชั่วโมง
แต่อันนี้ไม่เป็นไรฝาก pre-order ไง
เพื่อบอนชอนอ่ะ
pre-order แต่คือคือกูอย่าหวังแต่ pre-order เลยคือแบบนั่งนึกภาพแล้วก็
ส่วนพ่อกูจะอยากไปเยาวราช
คนจีน
<laughs> เพื่อจุ๋ยกล้วย
จุ๋ยกล้วย
จุ๋ยกล้วยเท่านั้นที่อยากกิน
อืม
ตอนนั้นก็ปิดเหมือนกันใช่ไหมเยาวราช
ก็ปิดเขาก็ไม่ได้ขายหรอกมึงสี่ทุ่มสามทุ่มใครจะมาขายอ่ะ
อ๋อเออเออเนาะเยาวราช
เออก็เดินกลางคืนไหม
ตลาดกลางคืน เออ ก็เป็นปัญหาใหญ่
เป็นปัญหาใหญ่มากแบบเรื่องเรื่องกินใครแต่พูดว่าล้อเล่นขอพูดเลยว่าไม่ได้ล้อเล่น
วนกลับมาเรื่องกินกิน
มึงหาดใหญ่มันแบบค่าแก๊ปอะไรอย่างงี้แพงนะแบบ
อ่า
กรุงเทพมันอาจจะยังแบบเฉยๆแต่หาดใหญ่รู้สึกว่าแบบช้อยมันน้อยอะ
อ่าฮะ
อืม
ที่อยู่ใน Booking พวกนั้นก็แบบ ก็แพงอ่ะแล้ว
อืม
home cooking คือก็กูก็กระจอกอีกกูก็ทำเป็นอยู่แบบ ไม่กี่เมนูสรุปก็คือทั้งทริปนี้มีเรื่องดีอยู่คือน้ำหนักกูลดไปเกือบสิบกิโล <laughs> เพราะว่าแดกข้าวไม่ได้
แล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกไหมที่ส่งผลกระทบต่อคุณทราย หึ
จริงๆมันเยอะมากจนแบบให้มันเรียงตอนนี้มันคิดไม่ออกอะ
เออ
เหงาไหมเพื่อนๆเนี่ยกระจัดกระจายไปอยู่ไหนกัน
มันเยอะ
เหงาเพราะว่าพี่พี่ชายพี่ชายอะ
เออ
ไปอยู่ที่อื่นไปขึ้นเรือไปแล้วกูต้องอยู่บ้านคนเดียว แล้วพี่ชายเป็นคนกลัวโควิดขึ้นสมองมากบอกว่า
อ่ะฮะ
มึงห้ามไปไหนเลยห้ามออกจากบ้านเลยกูก็นั่ง ในห้องในบ้านนั่งดู YouTube Netflix ไปวันๆอยากกลับไปหาพ่อก็ไปไม่ได้พี่บอกว่าพ่อเป็นผู้สูงอายุโควิดน่ากลัวมากสำหรับผู้สูงอายุ มึงน่ะจะไปติดพ่อไม่ต้องไปอ้าว โอเคกูไม่ไป
เอ
<laughs> ก็
อ่ะ
อเออ
ต้องอยู่เหงาเงาคนเดียว
เออ
มึงอ่ะ
มีกันไหมจริงๆก็มีกระทบ
กระทบ
เศรษฐกิจที่บ้านอ๋อจริงๆเรื่องนี้ต้องพูดอีกอย่างนึงก็คือกระทบกับเด็กจบใหม่อย่างเรานี่แหละคนเดียวก็คือหางานยากมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบอะไรรู้สึกว่าหลายๆบริษัทอ่ะเขาเริ่มแบบทยอยเอาคนเก่าออกแบบบริษัทอย่างไอเนี้ยมูจิที่อเมริกาก็ยื่นฟ้องล้มละลายว่าแบบเพราะว่าขาดทุนยับเยินเป็นพันล้านบาทประมาณเนี้ย
เออ อ่า ใช่
เออธุรกิจล้มเยอะมาก
เพราะว่า เออใช่แบบบางที่ก็ล้มละลายบางที่ก็ปิดอย่างมันมีร้านข้าวหรือร้านอะไรวะที่เราคุยคุยกันแล้วแบบ
อ๋อ ช่วงนั้นปลาร้านข้าวที่สยามหรืออะไรร้านแกงกะหรี่หรืออะไรวะ
เออที่เราชอบกินกันนะจำไม่ได้ว่าชื่อร้านอะไรอ่ะแล้วเหมือนกับ
อืมจำไม่ได้จำไม่ได้
บงอีกทีเอ้าปิดเฉยเลยแล้วทีนี้จะไปกินกันที่ไหนอ่ะ
เออ
อืม
มันมีอะไรกัน
นั่นแหละโอ้ยมีหลายที่ปิดตัวลง
เออ
เนี่ยอะไรวะวัฟเฟิลวิปที่กูชอบไปกินตรงแถววัดลาดพร้าวก็ปิด
ปิดเหรอ
อ๋อเราปิดเหรอ
หายไปแล้ว
เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
เอ้า
ใช่
แล้วมึงไม่บอกก่อนนี่คือทุกคนเป็นร้านที่เราสามคนชอบกินเฮียมึง
เฮ้ย
มันหายไปนานแล้วอ่ะ
เลวอ่ะไม่พูดอ่ะ
ไม่บอกเหรอ
ก็เนี่ยบอกอ่ะเนี่ย
เอ้า เฮ้ยอันนี้ช็อกจริง
เฮ้ย
ปิดแบบหายไปเลย
เอาแล้วทำไงอ่ะต่อไป
ก็ไม่มีให้กิน
เอ้า
อ้าว
ต่อไปนี้ก็มีวาฟเฟิลวิปให้กินแล้ว
เป็นร้านโปรดของพวกเราแล้วก็คุณพ่อพัตเตอร์เป็นแก๊งแก๊งกินของเราสี่คน
เออ
เออ
ชิบูย่าโทสเนี่ย
ทำไงอ่ะ
ตอนนี้น้องก็หายไปแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหายไปไหน ไม่รู้ว่าเขามีเพจ
ก็เจ๊งแหละแม่
เขาอาจจะไปเปิดที่อื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงแต่อย่างร้านตัดผมที่เราตัดประจำเนี่ยเขาก็ไปกาญจนบุรี
อืม
เออก็กลับ
ไงเพราะว่าเขาก็มีที่ทางของเขา
ช่างถ้าช่างฟังอยู่คิดถึงช่างนะ
อ๋ออีกอีกอีกเรื่องนึงที่เกิดขึ้นกับกูคือว่าผู้หญิงอะ
ช่างเทช่างเท
ร้านตัดผมอะไรเนี้ยปิด
อืม
อืมอืม
กูตัดผมเอง
<laughs> เออ
ทรงนี้ทุกคนที่เป็นเพื่อนใน Instagram ของทรายนะคะคือจะได้เห็นไลฟ์ทรายทรายไม่เคยไลฟ์เลยยกเว้นตัดผมเพราะว่าเคยตัดหน้ามาเองแล้วก็พวกนี้เรียกว่าหน้ามา
ก็บง
หน้ามาทำลายอนาคตคือแบบ ตัดไม่เป็นใช่ไหมเราดึงดึงมาอย่างนี้เพื่อแบบให้มันแบบเป๊ะในความแบบว่ามันไม่กระจายอย่างนี้ดึงแล้วก็กูอยากได้เทียมคิ้วเนาะตัดปึ้งพอปล่อยปุ๊บบึ้ง
อ่า
<laughs> มันเด้งเหรอ
แล้วตอนนั้นต้องไปถ่ายรูปโคตรเยอะอ่ะเพราะเรียนโฟโต้โอ้โหหน้าม้ากูแค่นี้ทั้งวี่ทั้งวันพวกนี้ก็แบบชอบแซวหน้าม้าทำลายอนาคต
อย่าว่าแต่มึงตัดผมกูก็ตัดจ้ะ
เออ
แต่แต่เพราะว่ามาครั้งนี้ล็อกดาวน์อ่ะแล้วตอนผมปิด แต่กูก็แบบดูซีรีส์บางวันก็อยากเป็นลิซ่าบางวันก็แบบ
อืม
เก้าสุภัสรานางตัดผมกูก็คิดว่ากูคือเก้าสุภัสราแน่ๆกูต้องตัดผมด้วย
เออช่วงนั้นก็คือปิดไปปิดไปทุกคนก็คือไม่ตัดผมก็ทำอาหาร
เอ อ
เออใช่ใช่
เออทำมา MasterChef ดาว TikTok แล้วก็ช่างตัดผม
เอ อ ดาว TikTok นี่จริงพอแบบว่าโควิดเริ่มหายอยู่แล้วใช่ไหมเราเริ่มออกจากบ้านแล้วกูเลิกเล่น
เออ
TikTok เลย <laughs> แต่ถ้าเกิดอยากกลับมานะไม่อยากกลับไปติด TikTok แล้ว
แล้วแบบตัดผมใช่ไหมแล้วกูก็ไปดูใน YouTube ใช่ไหมเขาก็แบบหมูว่าให้รวบผมทั้งหมดมาไว้ข้างหน้าแล้วก็ตัดปลายแล้วจะได้ผมสั้นอยากได้แค่ไหนก็แบบกะเลยแล้วตอนนั้นผมยาวกว่านี้
เออ อ่ะฮะ
แล้วกูก็แบบเก้าสุภัสราตัดผมสั้นกูจะเป็นผู้หญิงผมสั้นเหมือนเก้าสุภัสรา
อืม อืม
ทำเหมือนเดิมทุกทำตาม YouTube ทุกอย่างโกยผมทั้งหมดมัดตัด
อืม
ออกมาแปะแต่ข้างหน้าสั้นแค่ข้างหน้าข้างหลังยาวเท่าเดิม
อย่าหาทำเลยเชื่อพี่
กูแบบทรงทรงอะไรวะเอาไม่เป็นไรเราแก้ใหม่สักพักหนึ่งก็มีมีเล็บใหม่ว่าแบบผมปลายตรงดีกว่าเพราะว่าซื้อที่ม้วนผมมา
อืม
การมีผมปลายตรงจะดี ตัดปลายตรง มาสองจุกก็ตัดเอออันนี้ก็ธรรมดาแบบง่ายสักพักหนึ่งมีการตัดผมเกาหลีขึ้นแบบเป็นไรเออตามนางเอกซีรีส์ไปดูตาม
อ่าอ่า
YouTube มาหาทำอีกเหมือนกันตัด ไม่เห็นเหี้ยอะไรขึ้นมาเลยเพราะว่าตัดไม่ถูก
อย่าเลย
เอออย่านะ
อย่าหาทำจริงๆอันนี้เพราะว่าเปิดเปิดล็อกดาวน์ผมกูไม่พอตัดแล้ว
รอรอเขาเปิดร้านค่อยไปตัด อ่ะ
เพราะผมยาวไม่ทันกูตัดออกไปหมดแล้ว
เขารอให้มึงยาวใหม่อีกรอบนึง
เออเฮ้ยเซ็งมาก
บอกพ่อดิ
ทำไมอีก
เผื่อพ่อปิดล็อกดาวน์อีกรอบผมมึงยาวเลยทีนี้
ทุกคนอาจจะคิดว่าพ่อฉันไม่ใช่หมายถึงป้าต้องเรียกป้าหนูทินเรียก
อ๋อและปลาหนูทิน
เออป้า
ป้า
เออ
มันมีอะไรกว่าสมัยตอนล็อกดาวน์รอบแรกอะไรที่เป็นปัญหานอกจากร้านตัดผม
ตั๋วเครื่องบินไม่มีไงเราก็เลยต้องนั่งรถโอนิจังกับ
เออ เออใช่ต้องขับรถกันสิบชั่วโมงเพื่อกลับบ้านอะไรอย่างงี้
กับภาคใต้ อืม
อ่าอ๋อตอนนั้นก็มีเรื่องก็คือว่าแม่ กลัวมากโควิดกลัวกูจะกลับออสไม่ได้
อืม
ก็เลยตามกูบอกว่าให้เลิกเรียนแล้วรีบกลับ
ตอนนั้น
ออสตอนนั้นบอกเดี๋ยวจะออกค่าตั๋วให้เพราะว่ากลัวแบบมีปัญหาวีซ่าเพราะว่าถือ
อืม
อ่าอ่า
พี อาร์ แล้วเนอะเสร็จปุ๊บก็บอกว่าเออกลับออสไปเพราะว่าเนี่ยพี่พี่สาวที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมก็เป็น พี อาร์ เหมือนเรา
อืม
รัฐบาลเขาก็แบบส่งเงินเลี้ยงดูอะไรอย่างนี้ไงก็คือปกติสมมติพี่ทำงานได้อาทิตย์ละเก้าร้อยกว่าดอลเนี่ย
อืม
ที่รัฐบาลให้ตกมาก็แบบแปดร้อยกว่าดอลแล้วก็พออยู่อะไรอย่างนี้ก็กินได้
อืม
ก็คือได้เงินเยอะมาก
แต่อันนี้ก็คือทำให้เห็นนะว่าแบบ
อืม
การรับผิดชอบของรัฐบาลของแต่ละประเทศเป็นแบบไหน
ความช่วยเหลือของแต่ละ
เออใช่ใช่
อืม
รัฐบาลใช่แต่ว่านักศึกษาหรือว่านักเรียนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยจะได้ผลกระทบเต็มๆเพราะว่า
ใช่ ใช่
โรงเรียนปิดงานก็
อืม
เพื่อนฉันเพื่อนฉันสองคนเรียนต่อที่อังกฤษอยู่
ตกงานหลายคนน่ะ อืม
สุดท้ายแบบคิดดูทุกคนเรียนปริญญาตรีที่ไทยได้โอกาสไปต่อนอกแบบต่อที่ประเทศอังกฤษเมืองแห่งการศึกษา
อ่ะฮะ อ่ะ
จ่ายค่าเทอมไปแพงค่าหอแพงทุกอย่างแพงคิดว่าได้ใช้ชีวิตเที่ยวในอังกฤษแหละหรือประเทศใกล้เคียงพวกนี้ใช่ไหม
อ่ะ
สรุปก็คือเรียนอยู่หาดใหญ่กินข้าวเหนียวไก่ทอดเหมือนเดิม work from เอ้ยอะไรนะเขาเรียก
study ออนไลน์ไงเรียนออนไลน์ไป
เออเรียนออนไลน์ไปแล้วก็แบบหอก็ต้องเช่าอยู่เพราะมันเป็นสัญญาเป็นรายปี
เรียนออนไลน์
โห
อยู่แล้วใช่ไหม
อ่ะฮะ
ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าโควิดก็เขาก็อยู่ไม่ช่วย
เขาก็ไม่ช่วยอะไรเลย โอ้
อืมแล้วก็ไม่คืนค่าเทอมด้วยมหาลัยเรา
อุ้ย
พูดได้แหละก็เราเป็นนักศึกษาเราก็มีสิทธิ์พูดปะ
ไม่บอกชื่อแล้วกัน
ไม่บอกชื่อแล้วกันเพราะเราเรียนมหาลัยอะไรค่าเทอมหกหมื่นบาทไม่คืน
อืม เอาเป็นว่าอยู่แถว
อืม ไม่ต้องบอกหรอกอ่ะ
อ่ะไม่ต้องบอกหรอกค่าเทอมหกหมื่นบาทมีอยู่ ช้อยอยู่ไม่กี่อัน
แต่แบบก็ไม่ได้คืนเนาะ
ไม่ได้คืน
อืม
แต่ที่คิดว่าปกติเราก็เล่นแบบพิเศษอยู่แล้วไงเราก็ไม่ค่อยได้เข้าไปใช้อะไรในหอ
อืม ค่าแลบแบบเนี้ยหมื่นกว่า
ค่าแลบหมื่นกว่าแต่ว่าเราก็ใช้กล้องตัวเองอัด
เออเออ นี่คืออุปกรณ์เรานะ
แล้วก็
อุปกรณ์เราไม่ได้ไม่ได้ใช้ของ
ไม่ใช่
เพราะว่าเราเรียนแบบพิเศษไงทำให้เราแบบไม่ค่อยได้ไปใช้แบบอุปกรณ์ของมหาลัย
มหาลัย อืม
แต่ว่าต้องเสียค่าแลบเท่า แต่พอแบบ
ค่าบำรุงเนี่ย
ค่าบำรุงมหาลัยก็เป็นหมื่น
อ่า
เอาพูดถึงค่าบำรุงขอบ่นหน่อยอยากรู้แบบไปฝึกงานทำไมต้องเสียค่าบำรุงวะแบบก็ไม่ได้ใช้อะไรของมหาลัยไหมวะ
แต่ปุ๊บ อาจจะแบบ
ว่าไปอยู่ข้างนอก
เอกสาร
เอกสารอะไรอ่ะเอกสารเอ้ยขอบอกเอกสารก็เสียตังค์มานะแบบพวกใบเกรดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อืม อ่าพูดถึงเรื่องฝึกงานแล้วก็มีแบบเพื่อนหลายคนนะที่แบบว่าเรียนเรียนโรงแรมอะไรอย่างนี้ไงอย่างเนมอ่ะไปฝึกงานหลายที่ก็แบบว่าต้องเด้งออกก่อนต้องยกเลิกก่อนแล้วคนที่เรียนสายนี้มาที่เขาต้องทำงานโรงแรมหรือว่าทำงานท่องเที่ยวพวกไกด์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องเอามา เออเออ ต้องยกเลิกเออใช่เขาฝึกไม่เต็มที่
อืม
เพื่อนที่เรียนก็คือว่าว่างงานแบบยาวจริง
แบบเรามีเพื่อนที่สนิทกันเงี้ยเรียนมอทอโทอีกแบบแปดร้อยก็ยังตกงานเลยนะ
อืม
อืม
ก็แบบ อยู่ที่ดวงอะ <laughs> มีงานทำงานกลับมาที่ดวงแหละใส่สีเสื้อถูกไหมตอนสัมภาษณ์งาน
แล้ววันนี้เราใส่กันถูกไหมเนี่ย
ช่างมันเถอะ
เออนี่เป็นคนไม่ดูสีเสื้อมงคล
<laughs>
แล้วแต่อารมณ์ดูแล้ว
ใช่อ่ะ
อืมเออกูไม่เคยดู
แต่อารมณ์ไง
จริงเหรอ
จริง
นี่ดูทุกวัน
ไม่ดูแล้วแต่อารมณ์
แล้วมีกระทบอะไรอีกไหม คือจริงมันเยอะมากเลยอะ
มันเยอะจริงๆมันกระทบหลักๆมันกระทบทั้งประเทศอะทั้ง
มันเยอะ
ทั้งโลก
ธุรกิจ เอ่อธุรกิจรายเล็กรายใหญ่อะไรก็โดนหมดเลยแล้วว่า
อืม
เออก็นั่นแหละ
แต่มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่แบบเป็นเขาเรียกอะไรอะ
ธุรกิจ
เขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่พิสูจน์ความสามารถของรัฐบาลด้วย
อื
อืม
ม
ว่าแบบ <laughs> ทำไมต้องแบบต้องอืมอย่างเงี้ย
ว่ารับมือรับ <laughs> ว่ารับมือได้ดีขนาดไหนใช่ไหม
เออแต่ว่ามีการจัดการขนาดไหนพึงพอใจกับ
อ่า
แล้ว
ประชาชนไหม
เราพึงพอใจไหม
ไม่
ไม่
อ่า
<laughs> ต้องขอโทษป้าอนุทินด้วยนะครับแต่ลูกไม่ฮะ
ตามนั้นแหละ
แล้วก็มีสิทธิวิจารณ์เพราะเราเป็นแบบประเทศประชาธิปไตยเราก็มี
ใช่ ประชาธิปไตย
เออ
สิทธิ์พูดถูกไหม
รู้สึกประเทศอื่นเขาก็รับมือได้ดีกว่าเพราะว่าเราก็เคยทำมีมนี้แล้วเนอะว่าแต่ละแต่ละประเทศ
อืม ใช่ใช่เราเคย
เออ
เขา
ทำคอนเทนต์นี้อยู่ในเพจ
เออแต่ละแต่ละประเทศเขารับมือกันยังไงบ้าง
อืม
อะไรแบบไหน
อืม
อือฮึ
ก็
อืมแต่ว่าก็ต้องชื่นชมนะว่าหมอไทยเก่งจริงๆอืม
อือฮะ เออใช่ใช่บุคลากรทางการแพทย์เราเก่งอย่างแบบ
ใช่
จุฬาก็แบบกำลังไอ้นี่ทำวัคซีน
เตรียมวัคซีน
อ่ะฮะ
เออ
แล้ว
กับคนไทยเองก็รู้สึกว่าแบบเป็นคนที่แบบตระหนกดี
ใช่เออ
ตระหนัก
ตระหนักแล้วก็
ตระหนกด้วย
ตระหนกด้วยส่วนหนึ่งมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่า
เราว่าพวกเราแบบ คนไทยแบบรับมือกันเก่งนะอันนี้พูดถึงคนไทยนะไม่ได้พูดถึงรัฐบาลแบบประชาชนเรารู้สึกว่าแบบเราดูแลกันเองดีมากๆอ่ะ
อืม อ่ะฮะ
อย่างตู้ปันสุขอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาจากประชาชนนะมันไม่ใช่ของงานมันไม่ใช่แบบความคิด
อืม
แต่ว่าเขา
อืม
รัฐบาลอ่ะ
แค่มาเทค
เออมาเทคโอเวอร์ไปเป็นแบบใส่ชื่อใส่โลโก้ของเขาว่าไป
ใช่
อ่า อะไรอย่างนั้นแต่แบบก็มีช่วงที่แบบว่าแมสแพงมีปัญหาเนอะตอนนั้นก็แบบว่าหายากมากช่วง
เฮ้ย
เออจริง
นั้น
เรื่องแมสคือแบบ
จริง
พอพูดแล้วอยากด่าแต่ว่าไม่ได้เดี๋ยวมันจะเป็นพอดแคสต์แบบนี้
แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วที่
กูก็คิดว่ายังนะ
หมายถึงว่าราคามันก็เบาลงแล้ว
มันมันเบาลงเพราะว่าเขาแบบอนุญาตให้ใช้แบบแมสผ้าไง
เออ
เออแล้วก็ซื้อได้ด้วย
อืม
อืม
แต่ว่ามันจะมีแบบอย่างของเขาเรียกอะไรอ่ะของ นักธุรกิจคนหนึ่งที่แบบรับมาทำแต่ก็ยังเห็นแบบเงียบๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังตามหาอยู่เหมือนกัน ว่าที่จะแจกแมสอะไรอย่างงี้เป็นยังไงบ้าง
อืม อ๋อที่แมสหายไปแมสล่องหนนะเนาะ
เออก็จะมีแบบแมสล่องหนจากต่างประเทศบ้างจากนักธุรกิจในไทยที่เอามาทำบ้างอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป
เอออันนี้ก็ถือว่า
อืม
อาจจะต้องแก้ไขกันนะเนาะที่ประเทศเราจะต้องแก้ไขตรงนี้ให้ได้
อืมอืม
คือแบบว่า
อาจจะอาจจะได้ไม่ที่สุดแต่ก็พยายามแก้ให้ได้หน่อยละกัน
อ่าใช่
เราก็คิดว่าแบบมันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนลำบากไม่ใช่แค่หนึ่งคนลำบากแต่
อืม
อืม
ว่าการมา take benefit กับเรื่องนี้ในตอนนี้เรารู้สึกว่ามันผิดกาลเทศะไปหน่อยสำหรับหลายๆคน
อืม ใช่มันเหมือนกับไม่เห็นใจกันเลยเหรอ
อืม
ไอ้ไม่เห็นใจมันก็แบบมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าแบบมันไม่ใช่กิจที่จะต้องมา
เออ
take benefit อะในตอนนี้มันไม่เหมาะสมสักทางแบบ
อ่า
อ่า
อ่ะเข้าใจคนที่แบบว่าเปลี่ยนจากอาชีพบางอาชีพเหมือนแบบ พี่ๆเราที่เป็นแอร์แล้วเขาก็โดนแบบว่าให้ออกอะไรอย่างงี้ก็ต้องเปลี่ยน
เออ
อืม
มาทำแบบบราวนี่อะไรเงี้ยคือไม่นับนะมันไม่เหมือนกันแต่ไอ้ที่ take benefit แบบ โกงค่าแมสเอย อย่างนู้นอย่างนี้เอยเราก็คิดว่า
อืม
บางทีแบบ นิดนึงนิดนึง
อ่าอ่าเข้าใจ
อ่า
ก็มันก็เป็นผลกระทบต่อทุกคนเหมือนกันเนาะก็ไม่ใช่แค่พวกเราสามคนก็ทั้งโลกเลยแหละ
ก็นั่นแหละ อ่าฮะ
ก็ <coughs> นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเอามาคุยกันในวันนี้
ขอให้ผ่านไปเร็วๆค่ะ
เหมือนกัน
ขอให้มันไม่กลับมาแล้วก็ได้ข่าวเหมือนกับว่าวัคซีนเริ่มพัฒนาไปได้
สาธุ เออเออใช่ใช่ ผลิตใช่ก็ต้องรอดู
ดีแล้วใช่ไหมต้องรอดู
ทดลองตัวเอง
ว่าในอนาคต
ตุลา
แล้วอืม
ในอนาคตจะเป็นยังไงก็สำหรับวันนี้พวกเราลองคุยดิก็มาคุยกันเรื่องของโควิดถ้ามีความคิดเห็นยังไงหรือว่ามีผลกระทบยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ
เออ อ่าแล้วก็สมมุติถ้าเกิดว่ามันกลับมาจริงอ่ะเพื่อนๆมีแนวทางการรับมือยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ
อ่าใช่ คอมเมนต์กันมา
แล้วก็ถ้าเกิดว่าโรงเรียนสอนดำน้ำยืดเวลาให้ได้ช่วยหน่อย
ถ้าดิสนีย์เขาประกาศก็บอกกันได้นะ
อ่ะ
<laughs> ก็ยังเป็นความหวังเออ
ญี่ปุ่นก็เหมือนกันตั๋วเครื่องบินสายการบินอย่าเพิ่งล้มนะคือกูไม่ได้เงินคืน
อ่ะ
เออใช่
นะกูแค่เลื่อน
ครับก็ถ้าใครอยากจะให้เรามาคุยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะหยิบเรื่องนั้นมาพูดคุยด้วยส่วนวันนี้พวกเราสามคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะคุยกันเรื่องอะไรก็ติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย take care ค่ะ
บ๊ายบายพี่โม่บ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบาย
บ๊าย